อย่างเก่งก็ได้แค่ สี่แสน ต้นๆ น้อยลงจากปีที่แล้วอีก
อืม คนตายจะมีมากกว่า
คนตายสมมติว่าไม่ตายด้วย แต่คนที่เกิดเนี่ยมันต้องเป็นกำลังซื้อให้กับเราในอนาคต
ค่ะ
เราก็รู้แล้วว่ากำลังซื้อในประเทศนี้มันจะแย่มากๆในอนาคต อย่างสมมติว่าเราจะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยว
ค่ะ
เปิดร้านขายข้าวแกง เราต้องหาที่ทำเลที่มันมีคนถูกไหม ก็ในเมื่อเมืองไทยเรารู้แล้วว่าคนมันจะไม่มี แล้วใครเขาจะเอาเงินมาลงทุน เป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นรัฐบาลอ่ะ
อืม ค่ะ
มันจำเป็นต้องแก้ที่เชิงโครงสร้าง เราต้องเร่งแก้ในเรื่องนี้แหละ ประชากร เพราะประชากรมันกำลังสะท้อนให้ถึงกำลัง กำลังพล กำลังซื้อ
เนาะ
เผอิญไทยดันทะลึ่งเป็นประเทศที่ไม่ได้เป็นประเทศพัฒนาแล้ว
<coughs> อืม
เออ ประเทศอื่นเป็นประเทศพัฒนาแล้วที่โครงสร้างประชากรเนี่ยกำลังแย่ลงแต่เราอ่ะเป็นประเทศที่ไม่พัฒนา
อืม
ยังไม่ได้พัฒนา แต่
กำลังจะพัฒนา
แต่โครงสร้างประชากรกลับแย่แบบนี้ มันจะไปพัฒนาตอนไหน ดูอย่างปัจจุบันก็ได้ฮะ มูลค่าการซื้อขายในตลาดหุ้นไทยเนี่ยมันเหลือเพียงแค่ประมาณ
ค่ะ สามหมื่น ได้ไหม?
สี่หมื่น เฉลี่ยตั้งแต่ต้นปี ปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
อืม
เนี่ย
ค่ะ
เอ่อ สี่หมื่น เนี่ย เทียบเท่ากับปี สองพันสิบห้า สองพันสิบห้า ก็ สี่หมื่น
อือฮึ
แต่ว่า สิบ ปีผ่านไปเราไม่เจริญขึ้นเลย
อืม
แต่จริงๆแล้วอ่ะ นอกจากจะไม่เจริญขึ้นแล้วเราแย่ลงมากๆนะพี่ เนื่องจากว่าเมื่อ สิบ ปีที่แล้วปี สองพันสิบห้า เนี่ย มีผู้เล่นอยู่ในตลาดเนี่ย แค่ หนึ่งจุดสอง ล้านคน
อืม
จำนวนคนที่เปิดบัญชีมีอยู่แค่ หนึ่งจุดสอง ล้านคน ปัจจุบันเนี่ยมีคนเปิดบัญชีอยู่ถึง สามจุดหก ล้านคน จำนวนคนมากขึ้น แต่มูลค่าการซื้อขายเท่าเดิม อืม ถัดมาเนี่ย ไอ้มูลค่าการซื้อขายที่เราเห็น สี่หมื่น ล้านเนี่ยครับ เกือบครึ่งหนึ่งอ่ะมันเป็นโปรแกรมเทรด สมัยปี สองพันสิบห้า
อืม
มันมีโปรแกรมเทรดซะที่ไหน มันไม่มี
ค่ะ อืม
นะครับ แล้วก็ในโปรแกรมเทรดเกือบครึ่งหนึ่งเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วมันเป็น High Frequency Trade
อืม
มันไม่ใช่เป็น มันไม่ใช่เป็นของแท้ มันไม่ใช่เป็น real demand ดังนั้นไอ้ สี่หมื่น ที่เราเห็นในปัจจุบันเทียบกับ สี่หมื่น เมื่อสมัยปี สองพันสิบห้า คนละเรื่องเลย นี่คือสภาพตลาดหุ้นไทยปัจจุบัน
อืม อืม
แล้วจำนวนบริษัทจดทะเบียนก็เยอะมากขึ้นมหาศาล
ค่ะ
Market Cap ก็ใหญ่ขึ้นก็จริง
ค่ะ
ทุกอย่างมันดูไม่สอดคล้องกันมันอสมดุล สิ่งที่มันกำลังจะนำพาเราไปก็คือ มันเป็นไปไม่ได้ที่เงินจำนวนเล็กน้อยแค่นี้จะกระจายแล้วก็ทำให้ทั้งตลาดอ่ะมันปรับเพิ่มขึ้นไปได้ ตลาดหุ้นไทยมันก็เลยจะเป็นแค่เลือกแค่เฉพาะจำเพาะเจาะจงแค่ไม่กี่ตัว
อืม
ซึ่งหนึ่งในนั้นก็อาจจะต้องเป็นกลุ่มหุ้นใหญ่ที่จ่ายปันผลดี พวกนี้อาจจะยังไปได้
ค่ะ
แต่ที่เหลือก็สเปะสปะ
นั้น ขนาดกลาง ๆ เล็ก ๆ นี่คือโอกาสฟื้นแทบจะไม่มีเลยเหรอคุณปิง
โอ้โห มันจะเงียบ มันจะเอาเงินจากที่ไหนมาฟื้นฮะพี่เนา
<chuckles> เพราะมันมีแต่รายย่อย
มันจะขึ้นได้ก็ต่อเมื่อต้องมีเงินเข้ามาใช่ไหม
ใช่ เพราะว่าต่างชาติไม่เข้ามาเลย
แล้วก็อย่างที่ภาพที่วนบอกอะ
อืม
หรือต่อให้ต่างชาติเข้ามา เขาก็มองเราไม่ขึ้นอยู่ดี
อืม
ง่ายๆ เขาจะเอามาลงทุนเราทำไม เขาก็เห็นกันอยู่ว่าปีนี้คนไทยเกิดน้อยลงไปอีก
อืม
ปีที่แล้วเกิด สี่แสนหก ตอนนี้ข้อมูล
ค่ะ
สิบ เดือนแรกของปีนี้เกิดเกิดอยู่ประมาณแค่ สามแสน สามแสนสี่ มั้ง เหลืออีกสองเดือนน่ะพี่นาวฮะ
อืม
อย่างเก่งก็ได้แค่สี่แสนต้นๆน้อยลงจากปีที่แล้วอีก
อืม คนตายจะมีมากกว่า
คนตายสมมติว่าไม่ตายด้วยแต่คนที่เกิดเนี่ยมันต้องเป็นกำลังซื้อให้กับเราในอนาคต
ค่ะ
เราก็รู้แล้วว่ากำลังซื้อในประเทศนี้มันจะแย่มากๆในอนาคต
อืม
เป็นเราเราจะลงทุนอ่ะพี่เพราะว่าอย่างสมมติว่าเราจะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยว
ค่ะ
เปิดร้านขายข้าวแกงเราต้องหาที่ทำเลที่มันมีคนถูกไหมก็ในเมื่อเมืองไทยเรารู้แล้วว่าคนมันจะไม่มีแล้วใครเขาจะเอาเงินมาลงทุนมันไปไม่ได้เพราะฉะนั้นรัฐบาลอ่ะมันจำเป็นต้องแก้ที่เชิงโครงสร้างเราต้องเร่งแก้ในเรื่องนี้แหละประชากรเพราะประชากรมันกำลังสะท้อนให้ถึงกำลังกำลังพลกำลังซื้อ
อืม ค่ะ แต่ก็เป็นกันหลายประเทศเลยนะคุณปิง จีนก็เป็นเหมือนกันนะ
เอ่อ
เขาก็เกิดน้อยเหมือนกันนะ เนาะ
เผอิญไทยดันทะลึ่งเป็นประเทศที่ไม่ได้เป็นประเทศพัฒนาแล้ว
<coughs> อืม
เออประเทศอื่นเป็นประเทศพัฒนาแล้วที่โครงสร้างประชากรเนี่ยกำลังแย่ลงแต่เราอ่ะเป็นประเทศที่ไม่พัฒนายังไม่ได้พัฒนาแต่
อืม กำลังจะพัฒนา
แต่โครงสร้างประชากรกลับแย่แบบนี้มันจะไปพัฒนาตอนไหน
กำลังซื้อมันไม่มี
กำลังซื้อไม่มีเพราะฉะนั้นมันเป็นไปไม่ได้เราก็เลยต้องวางแผนตัวเองให้การลงทุนไปต่างประเทศเราต้องเตรียมตัวได้แล้ว
อืม อืม อืม
ฝึกฝนตั้งแต่ตัวเองตอนนี้มันมีตัวช่วยแล้ว เอ ไอ เราไม่เราไม่เรียนรู้อ่ะเราจะปฏิเสธเป็นไปทำไมแล้วมันช่วยเราได้จริงๆด้วยคุณไม่ใช้มันคนอื่นก็ใช้มัน
อืม อืม อืม
คุณไม่รีบใช้มันคนอื่นใช้มันก็ได้ผลตอบแทนก่อนคุณ
ค่ะ อะฮะ
คุณก็มาแห้วหรือแม้คุณก็ต้องมาตามทีหลัง
ค่ะ เออฝากเงิน
อืม
อืม ไม่พอกินแน่ ๆ เนาะ <laughs> เงินเฟ้อกินหมด ดอกเบี้ยแค่ไม่ถึงเปอร์เซ็นต์หนึ่ง
ก็เงินเฟ้ออย่างที่เราเห็นนะครับพี่เนามันเป็นเงินเฟ้อตัวเลขที่รายงานออกมามันเป็นเรื่องแบบมันเป็นเรื่องอำน้ำเออ่ะ
อืมไม่ถึง
มันเป็นเรื่องไม่จริง
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเนาะ
บอกว่าเงินเฟ้อต่ำศูนย์แต่ปรากฏว่าราคาไข่ขึ้นมาแล้วเมื่อวานแผงละหกบาท
อืม ข้าวแกงนี่ห้าสิบ บาทนี่ได้อย่างเดียวเท่านั้นเอง
ใช่ งงเลย
อืม
เนี่ยก็ข้อเท็จจริงมันก็ปรากฏแต่ผมเชื่อว่าอีกหน่อยราคาบ้าน
อืม ค่ะ
จะยิ่งกว่านี้นะอย่างเช่นราคาบ้านในในบริเวณย่านออฟฟิศของพี่เนาเนี่ยก็จะยิ่งแพงขึ้น
ค่ะ อืม พื้นที่มันน้อยลง
เอ่อส่วนหนึ่งด้วยเพราะว่ามันเหมือนแบบว่ายิ่งประชากรน้อยอ่ะคนยิ่งมากระจุกตัวกันเพราะฉะนั้นพื้นที่ในเมืองจะยิ่งแพงขึ้นแต่พื้นที่นอกเมืองเนี่ยมันจะยิ่งถูกลง
อืม ค่ะ อ๋อ
เพราะว่าไม่มีใครอยู่
ครอบครัวไม่ขยายแล้ว
อ่ะพอไม่มีใครอยู่ก็ไม่ก็ยิ่งไม่มีใครอยู่แต่ถ้าในเมืองเนี่ยด้วยความที่มันต้องมากระจุกกระจุกมันก็จะยิ่งกระจุกขึ้น
อื ม อืม อืม
ลักษณะของโครงสร้างประเทศไทยมันจะเป็นแบบนี้
ค่ะ ก็เท่ากับว่าเราอยู่ในประเทศไทยเนี่ย
ครับ
นอกจากผลตอบแทนเราไม่พอกินน่ะในอนาคตแล้วเนี่ย ก็คือในแง่ของการที่อยู่เราก็อาจจะไม่ได้มีอาชีพอะไรที่
ครับ
<chuckles> ที่สร้างรายได้มาก ก็คือต้องอาศัยการลงทุนใช่ไหมคะ
ลำบากใช่มัน
ต้องอาศัยการลงทุน
เราก็ต้อง worldwide เราไม่สามารถจำเพาะเจาะจงอยู่แต่ในเมืองไทยได้อีกแล้วอืม
เออ อืม ค่ะ ฉะนั้นการลงทุนต่างประเทศอาจจะไม่ใช่เป็นเรื่องที่ยากจนไกล ไกลเกินฝัน พูดอย่างงี้แล้วกัน
คือ
ไกลเกินฝันน่ะ
คือณปัจจุบันน่ะเรามีช่องทางในการไปลงทุนต่างประเทศอ่ะง่าย
ค่ะ
ใช่ไหมครับ มีแอปพลิเคชันของบริษัทหลักทรัพย์ของไทย
อืม
ที่สามารถเปิดบัญชีซื้อขายหุ้นต่างประเทศฝากเงินง่ายแลกเงินง่ายลงทุนง่ายมีอยู่
อืม
เนี่ยแถวออฟฟิศพี่เนาก็มี
ค่ะ
<laughs> บริษัทหนึ่ง
เยอะแยะ
เออซึ่งมันง่ายมากแล้วนอกจากที่เราจะไปลงทุนหุ้นต่างประเทศง่ายแล้ว ปรากฏว่ามันยังมีช่องทางอื่นด้วย อี ที เอฟ ดีอาร์
อืม อ
โดยเฉพาะดีอาร์
ืม
โอ้โห ขยันออกกระจัง ตอนนี้ ดี อาร์ มันจะมากกว่าร้อยกว่าตัวแล้วครับ
ซึ่งจริงๆมันเป็น เขาเรียกมันเป็นน้ำเลี้ยงให้กับโบรกเกอร์นะ คุณปิงจะไม่มีดี
อ่าแต่
อาร์ เขาก็ไม่รู้จะซื้อขายอะไร
แต่จริงๆแล้วอ่ะ ดีอาร์
<chuckles>
กลับเป็นหนามทิ่มแทงตลาดหุ้นไทยนะครับ
เออ ทำไมอ่ะก็มีให้ซื้อขายก็เงินก็ยังหมุนเวียนในนี้ไง
เอาก็ ก็แทนที่ผมจะเอาเงินสมัยก่อนไปซื้อหุ้นกลางหุ้นเล็กในเมืองไทยผมก็มาซื้อ ดีอาร์
ค่ะ
ดิ
ก็คุณปิงบอกว่ากลางกับเล็กมันไม่ขึ้นแล้วไง
อ่ะก็นี่ไงฮะเราก็ต้องหนีไปทางนี้เพราะฉะนั้น ดี อาร์ปัจจุบันอ่ะมันมีเป็นร้อยกว่าตัวคำถามคือเรารู้จักบริษัทพวกนี้หรือยังแล้วถ้าเราอยากจะรู้จักบริษัทพวกนี้ต้องทำยังไงเอาตรงๆนะฮะผมอะทำงานกับ
อืม อืม ค่ะ
ดี อาร์ มาเยอะมากตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับกับบริษัทแห่งหนึ่งเขาให้เราเป็นคนประชาสัมพันธ์ผมก็มักจะโทรไปคุยกับเขาว่าเฮ้ยขอข้อมูลได้ไหมของ
ค่ะ อืม
ดี อาร์ พวกนี้ในเมื่อคุณเป็นคนออกข้อมูลเขากลับไม่ค่อยมี
อา เพราะมันเป็นต่างประเทศ
เพราะ อ่ะเขาไปต่างประเทศหรืออะไรก็แล้วแต่แต่เขาว่าขยันออกแต่ข้อมูลไม่มี
อืม
คำถามคือแล้วเราจะไปถ้าจะลงทุนพวกนี้เราจะไปเอาข้อมูลจากไหน เอ ไอ ไงช่วยเรา
อืม
ขนาดคนออกมันยังไม่รู้เลยตรงๆเพราะฉะนั้นหนีไม่พ้นยังไงก็ต้องใช้
<chuckles>
เอ ไอ ถ้าเกิดเราจะหนีไปลงทุนต่างประเทศ
อืม ค่ะ
ครับ
อ่า คุณปิงมาเป็นวิทยากรหนึ่งใน เอ ไอ Stock Hunter นะคะ
ครับ
ซึ่งถือว่าเป็นคอร์สอบรมที่คือเราวางบทบาทแต่ละคนไม่เหมือนกันเลย คุณปิงเนี่ยจะเป็นบทบาทของนักวิเคราะห์ด้วย
ครับ
เป็นผู้จัดการกองทุนด้วย เพราะอยู่บลจ. Merchant Partner เนาะ
ครับ
แล้วก็เป็นคนที่ติดตามโซเชียลด้วยแหละ อ่ะ เป็นคนที่เชี่ยวชาญน่ะ เขาเรียกเป็นคนจัดจ้านเรื่องของข้อมูลแหละ เป็นคนบุคลิก
ครับ
เอ่อ ในแง่เปิดพอสมควรนะคะ
ครับ
คุณปิงมาสอนเนี่ย เอาอะไรมาสอนบ้างคะ สำหรับคนที่จะมาเรียนกับคุณปิง
ก็อย่างที่เมื่อกี้ได้แจ้งพี่เนาเลยฮะว่า
ค่ะ
สำคัญที่สุดก็คือขั้นตอน
อืม
step หนึ่งเนี่ยคุณจะใช้ เอไอ
อืม
เนี่ยคุณจะใช้ยังไงได้บ้าง
ค่ะ
ที่เกี่ยวข้องกับการลงทุน
อืม
ใช่ไหมฮะคุณจะต้องเขียน prompt เนี่ยโครงสร้างของ prompt ต้องเป็นยังไงบ้าง
อืม
คุณต้องคุยกับเขายังไงบ้าง
ค่ะ สไตล์
ในสไตล์แบบผมอ่าสไตล์แบบผมว่าเราเป็นนักวิเคราะห์เราเป็นผู้จัดการกองทุนเราเป็นบทบาทในการจัดสรรกองทุนเนี่ย
สถาบัน สไตล์สถาบัน ค่ะ อืม
<coughs> กับการจัดพอร์ตเนี่ยเราต้องคุยอะไรกับเขาบ้าง
อืม
เพื่อให้เราได้หุ้นออกมา <laughs> เพื่อให้เราได้แผนการลงทุนออกมาเสร็จปุ๊บเมื่อเราคุยกับเขาเสร็จปุ๊บแล้วหลังจากนั้นน่ะเราจะเอามาทำอะไรต่อได้บ้าง
อืม
ไอกระบวนการทำก็ต้องใช้ เอ ไอ ช่วยทำอีกนะพี่เออมันไม่ใช่ว่าทำเองคนเดียวยุคนี้มันไม่จำเป็นต้องทำแล้วอ่ะ Excel
ค่ะ
เราสามารถที่จะใช้ Excel ใน Copilot ได้ไหม
อืม
ที่จะช่วยเราแปลงข้อมูลพวกนี้ออกมาหาเป็นค่าเฉลี่ยหาเป็นส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานหาเป็น Sharpe Ratio ออกมา เดี๋ยวนี้สมัยก่อนเราอาจจะต้องเขียนสูตร Excel เดี๋ยวนี้ Copilot ช่วยได้หมดเลย
อืม
แล้วก็มากระบวนการตัดสินใจ เสร็จปุ๊บนะฮะสำคัญที่สุดเลยในกระบวนการเรื่องทั้งหมดได้ของมาแล้วก่อนที่จะตัดสินใจมันต้องดูที่ valuation
อืม
อ่า valuation ที่ได้มาเราจะคุยกับ
ค่ะ
เอ ไอ ยังไง ที่เราจะได้เปรียบเทียบ
มันหาได้ไหมจริง ๆ มันให้ ให้เอไอช่วยหาได้ไหมคะ valuation?
มันมันมันได้แต่ว่าผมไม่ค่อยเชื่อใจมัน
เออ
ยกตัวอย่างเช่นมันอาจจะบอกว่า forward พี อี เท่าไหร่อย่างเงี้ยเราก็ต้องคุยไงว่า
เออๆ ๆค่ะ
สมมติว่าเขาบอก forward พี อี เรามา เราก็ต้องเรียบเรียงแล้วไอ้หุ้นตัวเนี้ยทั้งหมดเนี่ย forward พี อี มาเนี่ยที่คุณได้บอกมาเนี่ยเปรียบเทียบกับในอดีตซิแต่ละตัวเนี่ยอยู่ในส่วนไหน
อืม อืม อืม
ของในอดีต ถ้าให้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ไทของแต่ละตัวเนี่ยเมื่อเทียบกับในอดีตเป็นยังไงทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับ prompt ที่เราจะเขียน
อืม
ถ้าเราเห็นว่า forward สมมุติว่ามันบอก forward พี อี พี่มาเจ็ดตัว
ค่ะ
Apple forward พี อี สามสิบ เท่า Nvidia ร้อยเท่า Meta ห้าสิบ เท่า เราอาจจะบอกว่า Apple สูงสุดเอา Apple ไหม ไม่ได้ สิ่งที่เราต้องเขียน prompt ก็คือ เฮ้ย คุณช่วยดูด้วยว่าไอ้ forward พี อี ที่เขารายงานออกมาเนี่ย เมื่อเทียบกับตัวมันเองในอดีตแล้วว่ามันเป็นเปอร์เซ็นต์ไทที่เท่าไหร่
อื
อ่ะเปอร์เซ็นต์ไทที่เท่าไหร่
ม
เราก็จะได้รู้ว่าเมื่อเทียบกับตัวมันเองในอดีตแล้วมันถูกไหม
อืม
เขาอาจจะบอกว่าเฮ้ย Apple คือเปอร์เซ็นต์ไทที่ สามสิบ นะ
ค่ะ
ถ้าเป็น Nvidia คือเกือบร้อยเลย
อืม
ถ้าเป็น Meta คือ ห้าสิบ อ่ะโอเค อย่างนี้ Apple ถูกจริง เราก็ตัดสินใจเอา
อืม
Apple ก็ได้
ค่ะ
เขียนไหมฮะ
อะฮะ
หรือถ้าเอาท่าที่ง่ายกว่านั้น เฮ้ย you คิดว่าไอ้หุ้นที่คุณบอกมาเนี่ย valuation ใครเนี่ยที่มันถูกสุด หรือเมื่อคิดออกมาเป็น พี อี จี แล้ว คุณคิดว่าอะไรอะโดดเด่นสุด เสร็จปุ๊บเราก็ต้องไปทำการบ้านต่อ อย่างที่บอกเราขึ้นอยู่กับว่าเราถามเขาอะ
อืม อืม
เราถามแล้วมันลึกขนาดไหน
ค่ะ
แล้วที่สำคัญเราต้องไปทำการบ้านต่อ ซึ่งการทำการบ้านต่อไม่ยากนะพี่ Trading View เนี่ยมันก็ค้นได้แล้วว่า valuation เนี่ยที่ เอ ไอ มันบอกเรามาเนี่ยคร่าวๆแล้วมันเป็นยังไง
อืม
แต่สิ่งที่ผมชอบมากที่สุดก็คือเรื่องของแนวโน้มผลประกอบการ
ค่ะ ค่ะ
ถามจาก เอ ไอ มาเนี่ยให้มาสรุปแนวโน้มผลประกอบการมาเนี่ยมันจะง่าย
อืม
และด้วยเกิดเรามีความรู้ด้านบัญชี ในการดูงบการเงินอยู่แล้วคำถามที่เรายิงเข้าไปเนี่ยเราจะ work มาก
อื
เช่น
ม
สมมุติว่าเราอยากรู้มันจะเติบโตจริงไหม การหัวใจการเติบโตคืออะไรคือเงินลงทุน
ค่ะ
เราก็แค่เช็คว่าเงินลงทุนเขาเนี่ยเทียบแล้วเนี่ยเอามาจากไหนแหล่งเงินทุน เอามาจากกระแสเงินสดอะไร ก็ถาม
อื
เอไอ
ม
ได้
อืม
ทุกอย่างมันอยู่ที่โครงสร้างของ prompt ในการถาม
ค่ะ
ซึ่งถ้าเกิดถามว่าผมจะสอนอะไรก็สอน step สอนเรื่องโครงสร้างการเขียน prompt เสร็จปุ๊บสิ่งที่คุณต้องถามเขาอ่ะมันมีอะไรบ้างในการเรียบเรียงมา
อื ม ค่ะ
อันนั้นเมื่อสมมติว่าคนเรียนจากผมได้อย่างน้อยๆเนี่ยสิ่งที่เขาจะได้รับก็คือเขาก็เอาไปเริ่มต้นทำตาม step หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเขาก็ไปทำตามเสร็จปุ๊บเขาต้องได้กลุ่มกลุ่มหุ้นที่จะลงทุน
อืม อืม
เสร็จปุ๊บเขาจะต้องจัดพอร์ตเป็นด้วยใช้ เอ ไอ ช่วย
อืม
ส่วนหน้าตาของหุ้นจะเป็นยังไง
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับคุณจะเอาไปประยุกต์ใช้ละจากนี้เป็นต้นไป